สวัสดีครับพบผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมภูมิใจนะฮะแล้วก็ อยากจะนำเสนอเรื่องราวของเราในสังคมอาชีวะนะฮะในยุค 90 นะฮะ ถ้าพูดถึงน้องๆหลายคนพูดถึงพวก โรงเรียน 4kings นะฮะหนึ่งนั้นที่จะขาดไม่ได้เลยก็มีเทคโนโลยีประชาชื่น ช่างกลบุรณพนธ์และก็ก่อสร้างอินทระรวมถึงกนกเทคโนโลยีนะฮะวันนี้เป็นหนึ่งวันที่ผมค่อนข้างจะภูมิใจนะครับเพราะว่ามีสหายร่วมยุค ถือว่าเป็นทันรุ่นทันยุคกันเลยในช่วงนั้นนะฮะ ครับกลับมาพบผมสองคนอีกครั้งแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับ ความตอนเดิมนะฮะที่คุยค้างกันไว้นะฮะขอเชิญเพื่อนๆพบกับนิดนะฮะอดีตศิษย์เก่าเทคโนโลยีประชาชื่นนะฮะรุ่น 12 G26 นะฮะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่โรงหนังพวกนั้นเป็นยุค 90 จริงๆนะครับ ที่ต้องมีไปดูหน่อยหนึ่ง
ไม่มีแล้วถ้าพูดถึงว่า
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
ถ้าพูดถึงเด็กวัยรุ่นสมัยนั้นถ้าพูดถึงอันนี้เราก้ากันเลยใช่ปะ
ใช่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 นึกออกว่า
เรานึกออกเลยใครจะเป็นเด็กแสบถึงไม่รู้จักอันนี้นี่
จริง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 อ่ะอย่าว่าแต่เด็กช่างนะบางครั้งผมเข้าไปก็มีเด็กมัธยมไปดูนะเยอะนะ
นะกลับบ้านกินนม นะ
<laughs> มันแหล่งรวมมีเป็นจุดจุดขยุมขยุม
เราแบบ
ผู้หญิงผู้ชายไม่มีไปดูหมดละ
เอาแบบนี้เข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูที่ผมอะ
อ่า
ไปเที่ยวฝั่งสุเหร่าบางมะเขือ
อ่า
ข้างสุเหร่าบางมะเขือจะเป็นพระโขนงเธียเตอร์
อ๋อไอ้นั่นก็เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ใช่แล้วครับ ไปแล้วครับเข้าไปนั่งดูเด็ก ม.ปลายใช่ปะ
อ่ะก็มีไปดูด้วยนะมี
โอ้โหเด็กปทุมคงคา
อยู่แล้ว โอ้น้ำเปล่าหวอเลยแบบไอ้นี่เลยอะ
น้ำบาน ขำกันใหญ่เลย
เออจริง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 
นะครับ สมัยก่อนเราจะวนเวียนไปดูว่าเฮ้ย ตรงนี้แม่งมีอะไร
เอา ถ้าโดดเรียนไม่รู้จะเอาอะไรไปไหนก็เอาไปเอาแอร์เย็นๆดูเพลินๆอ่า
ใช่มันมีไม่กี่ที่นะมีนนท์ สะพานไฟ
สะพานควายใช่ใช่
เพชรคลองจันทร์แล้วก็พระโขนงเธียเตอร์
ใช่ เออเออเออใช่ใช่ใช่
เนี่ยมีอยู่ 4-5 อันประมาณเนี้ย
พูดถึงมันเป็นตำนานกันนะท่านนิดไม่พูดถึงนี่ผมว่าไม่เคยพูดถึงเลยนะมันลืมไปกันหมดแล้วแต่พอพูดแล้วนี่มันของจริงมันอยู่ในยุค 90
ก็บอก คือผมมันไม่เท่าไหร่เด็กเยอะ
เด็กเยอะ
แต่เพื่อนผมอะ
ชอบพาไปดูไม่มีเด็ก
คือพาไปหน่อย
อ่าอันขอชมหน่อย
พาไปดูหน่อยอะไรแบบนี้ถ้าไม่มีมึงไปแบบเหมือนไม่มีความมั่นใจสายปั่นแต่ผมก็จะบอกนะ
อ่า แต่บางทีต้องยอมรับนะก็เคยจีบเคยชวนเพื่อนผู้หญิงไปดูเหมือนกันนะอะไรประมาณเนี้ย
แต่ผมก็บอกมันนะว่า กูพาไปได้แต่อย่าไปบอกพวกนั้นนะ
ฮะ ว่ากูพาไปเดี๋ยวเสีย
ว่ากูพาไปกูอายเขาอะไรแบบนี้มันก็ไปพูดแล้วผมก็บอกว่าเอาความจริงไหมเธอ
ฮะ
เธอคิดว่าหน้าตาอย่างเราจะไปใช่ไหม มันก็บอกไม่
<laughs>
เธอคิดว่าใครเป็นคนชวนเราไปมันก็ชี้บอกนี่ไงไอสัตว์มึงจะฟ้องทำไมเห็นไหมหน้าตามันบ่งบอกไอ้พวกเนี้ย
ชี้นั่นเลย อ่าใช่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 
มันก็มีไม่กี่ที่เอา 4-5 ที่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แสบๆบางคนไปนั่งดมกาวในนั้นด้วยนะเอาแอร์เย็นๆเสียไปนั่งดมกาวต่ออีกเหวอจัด
เยอะเยอะแยะเลยนั่งดมกาวไปดูไป
เยอะเลยใช่ใช่
ดมไปดูไปผมนี่แบบไอ้เฮียมึงคิดได้ไงวะเนี่ย
จริงจริง
ไอ้เรื่องดมกาวเนี่ยผมงงมากนะตั้งแต่ตอนคือเอาจริงๆนะตอนมาเรียนกรุงเทพเนี่ย
นะฮะ
ผมคิดว่า
ไม่คิดว่าเด็กกรุงเทพจะมาดมกาวใช่ไหม
ใช่ผมคิดยังไงรู้ไหมโกในความแบบความฝันโอ้มันต้องเจอแบบนี้โหเจริญแล้วเมืองแบบนู้นนี้
อืม
เอ็ดเคมาเรียนเรียนไว้โอโรงเรียนมันต้องทันสมัยต้องอย่างนู้นนี้
อ่ะ
ปั๊บไม่ใช่แล้วชื่อก็เพราะไอสัตว์เลยไม่ใช่ทีหนึ่งแล้วแม่งเอ้ย
อ่ะ
โรงเรียนพาณิชย์มีตั้งเยอะนะรัฐดำเนิน
อ่า
พาณิชย์ดุสิต
ครับ
รัตนะ
อ่ารัตนะ
พาณิชย์จำนง
สวยๆเลยพานิชจำนง
ให้เลือกนะครับให้เลือกพาณิชย์กรุงเทพชื่อเพราะกว่าเพื่อน
อ่าใช่พกทตอนนั้นนะ
เลือกลงที่พาณิชย์กรุงเทพ
อ่า
มันต้องยิ่งใหญ่ชื่อมันเพราะแน่เจ็ดเคผิดหมดเลย
อ่า อ่า แล้วมี BBC ด้วยอีกอันหนึ่งอะนะที่แถวอนุสาวรีย์
ใช่ผิดหมดเลย ผิดหมดเลยไม่เลือกเรียนเลือกเรียนที่นี่ปั๊บเท่านั้นแหละยังไม่พอ ไปเรียนวันแรกวันสองโอ้โหแฟชั่นกรุงเทพนมมารถเมล์เอาแล้วกูเอเคโอ้โห
อะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะ
งงแล้วเริ่มงงแล้ว
เออ
ไปเจอตอนเรียนชื่นเตะศาลท้าต่อยกับศาลพระอินทร์พระพรหม
เตะออมดมมากๆเตะสารท้าต่อยกับสาร
ใช่ปล่อยแสง
ปล่อยแสง
ผมนั่งดู
คือสารปล่อยแสงเขาบอก
ครับผมนั่งดูมานานแล้วโก
อืม
นั่งดูมานานแล้วชักเละเทะไปใหญ่แล้วเดี๋ยวจะหักเสียนหักอะไรมั่งแล้วเตะก้านคอให้แม่งสลบเลย คือยอมทำเพื่อนเองให้แม่งสลบแล้วพรุ่งนี้ค่อยบอกมัน
อ๋อมาบอกว่าไว้สารปล่อยแสงใส่อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
สารพระภูมิยิ่งเรียนปล่อยแสงใส่
พอเริ่มจะไปเอากระบี่กระบองเอามีดมาแล้วจะฟันศาลแล้วในฟันไม่เข้ามั่งเดี๋ยวต้องโดนลูกปืนแน่เลยคือถ้าหยิบปืนแล้วเดี๋ยวยุ่งแน่เตะแม่งก่อนเลย
อ๋อ อ่า สกัดไว้ก่อนสกัดไว้ก่อน
คือก็ไม่ค่อยเข้าใจนะกับ แฟชั่นของบางกอก
เออจริงจริงจริงยุคนั้นนะ
แม่งดมกาวเฉยเลย แถวบ้านผมเต็มที่ก็แถวใต้ก็ดูดเนื้อ
ไม่มีคนวัยรุ่นใต้ยังไม่ถึงขนาดมานั่งดมกาวอะไรอย่างเงี้ยนะ
สมัยนั้นยังไม่มีน้ำท่อมดูดเนื้อก็กินดูดเนื้อแล้วก็กินกาแฟ
เออ และแต่ผู้ชายไม่เท่าไหร่ผู้หญิงก็เยอะนะไปยุค90นั่งดมกาวแล้วมันเสียทรงไปเลยนะ
โอ้โห ผมเจอ
แล้วมาเป็นถุงก๊อบแก๊ปมานะขาว
ผมเล่าให้ฟังผมเจอตอนผมเรียนชื่นนะ
ๆครับ
คนน่ารักเลยนะเด็กวัดศิลป์นะ
อ่า
ชวนไปเที่ยวบางโพกัน
อ่า
ปุ๊บโอ้โหไปเราก็ซื้อเหล้าซื้อน้ำแข็งอย่างดีเลยนะโอ้โห
ไม่กิน
ไม่กินยัดแค่สักพักเราเล่นของที่เราชอบได้เปล่าผมก็นึกว่าเนื้อกูจะได้เผื่อด้วย
อ่าเรื่องของเราชอบได้ไหม
เย็ด ฟักฮอนออกมา
สรุป
ฮอนออกมาโอ้โหขอเม็ดหนึ่ง เราเหลืออยู่เม็ดเดียวเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในถุงเหี้ยอะไรวะ ที่ไหนได้ตั้งกาวตั้งเหี้ยเลยบอกโอ้โห โว้ย
แต่คนเรามันมีความชอบไม่เหมือนกันจริงๆนะ
ผมแบบ ต้องคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวเลยนะว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้เลยแบบเนี้ย
เออ
คือผมว่ามันไม่ดีนะเราเป็นผู้หญิง
ระดับหรือระดับชั้นมันดูแปลกๆไปเลยนะ
ใช่ผมว่าเฮ้ยมัน
แต่มันยอมรับว่ายุค 90ช่วงนั้นเด็กแม่งเล่นเยอะกาว
จะคุยกับผมไปก็เห็นนี่สักเทอมหนึ่งก็แบบไม่ดมนะผมบอกว่ามันไม่ดีนะเธอมันเป็นแบบนี้ถ้าไปกับพวกอื่นเธออาจจะมีผัวทีเดียวหลายคนก็ได้
ใช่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 
แต่แบบเนี้ย นะ แต่แบบนี้เดี๋ยวไปดมที่ท่าน้ำดีกว่าเดี๋ยวเราดูถ้าดูไม่เข้าท่าเราถีบจมน้ำตายไปเลย <laughs> นึกออกไหม นึกออกไหมเดี๋ยวเราพาไปเกียร์กายเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออ
ดมแม่งท่าน้ำเลยดูแม่งถ้าเหวอจัดก็ถีบน้ำลงไปเลยนะเราปล่อยให้ดมให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวใครมาทำอะไรใช่ปะ
เออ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 
แต่ถ้ารั่วเมื่อไหร่เธอตาย
แล้วรู้ว่าอะไรกูถีบลงน้ำไปเลย
ถีบตกน้ำเลยตายเลยอ่ะก็ต้องเลิกอ่ะ
เออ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 
คือเลิกดมกาวไป
ครับแต่ผมว่า
ไม่นั้นผม
มันดูไม่ใช่นะตอนแรกอ่อนนึกว่าดูดเนื้อแม่งกลายเป็นว่าดมกาวแทน
คือผม
หนักเลย
ไม่สิ้นคิดถึงเอาแฟนมีแฟนดมกาวแน่นอนผมก็คือต้อง
จริงๆผมว่ามันหนักหนักหนัก
คือเต็มที่คือมึงสวยมึงน่ารักยังไงมึงก็ต้องเลิกถ้ามึงไม่เลิกกับมันมึงต้องเลิกกับกูแน่ใช่ปะโก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่สิ้นคิดโอ้
สิ้นคิดว่าผมกลัว
คำนี้นิดนะแจ๋วอะ
คืออะไรก็ได้สำหรับผมนะคือถ้าแบบ
แต่วัยรุ่นมันไม่กล้าจะดมกาวแล้วมันอนาถากันไปนะ
ใช่แต่ถ้าคือดมกาวนี่ผม แถวบ้านผมเรียกสถุนเลย
สะทุนเลยนะครับ
ใช่แล้วดมกาวมึงสิ้นคิดเหรออะไรแบบนี้คือ
ใช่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 
ผมก็บอกว่าโอ้โห
no profile เลย
ยาเสพติดทุกอย่างมันมีความหมายของมันนะ
อ่าใช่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 
แล้วแต่ใครชอบใช่ปะแต่ถ้าถึงขั้นดมกาวก็ไม่ไหวนะ
ครับครับแล้วมันอยู่ที่แบบเกรดด้วยนะบางทีมีตังค์เล่นถึงไม่มีตังค์อะไรอย่างนี้นะแต่ดมกาวนี่มันต่ำสุดนะ
แต่ผมก็ชอบ ผมไม่ดมนะ ผมไม่ดมนะแต่ชอบวิ่งไปซื้อให้เพื่อน
อ๋อดูอยากดูเพื่อนเหวอ
ใช่
เหวอมันจะเป็นเพียนนะจะแบบหมดเรี่ยวหมดแรง
ไอ้ 3K นี่นะ
เออใช่ใช่แล้วมาใส่ถุงด้วยนะ
แม่งดมไม่มีอาวุธมันเอา 3K ปาหัวเด็กโรงเรียนไม่ถูกกันได้ เป็นอาวุธมัน
เป็นอาวุธได้นะเอากระป๋องนะ
ได้หมด แต่คือดมหมดยังเช็คดูให้ดี เนี่ยผมก็งงกับพวกเขาผมแบบเจอหลายปีมาก
จริงครับจริงจริงครับจริงจริง
นะกับไอ้ดมกาวเนี่ยพอ หลุดจากกาวแปะเลยพอพ้นจากแปะเนี่ยผมไม่ค่อยทันแล้วรุ่นหลังๆที่ยาบ้าเข้าเพราะผมไม่นิยม
เออรู้สึกยาบ้านี่มันจะหมดจากพวกเราเราเลิกเรียนแล้วนะตอนเราเรียนมันไม่มีนะมันจะเป็นวิชา
ไปแล้วนะ ใช่หมดจ้ะ ไม่มีใช่
แปะเนี่ยวิชาแปะเนี่ย
วิชาแปะใช่พอหลังๆมันก็จะนี่แหละมันก็เป็นตามแฟชั่นคือ คนที่มันหลุดพ้นจากพวกนี้ได้มันก็หลุดพ้นนะคนไม่หลุดพ้นที่ตายล้มหายตายจากไปก็เยอะมาก
ใช่จะมีคลาสสิกมาตลอดกาลก็ยอมรับคือเนื้อเนี่ย
เนี่ย ใช่
มันยาวมาตลอดเพราะเนื้อไม่เคยทำร้ายใครนะ
ใช่เรื่องนี้เราพูดเหมือนเป็นวิทยาทานให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้ไว้ว่า
ครับ
อยากชอบรักอะไรก็ เล่นมัน control มันให้ได้แล้วกันเข้าใจปะ
เออแค่ลองแล้วก็เลิกอ่ะผมคิดว่าไม่อย่าไปยึดติดอย่าไปส่วนใหญ่พวกนี้มันแปลกนะแต่มันแปลกแต่จริงคือว่า
ใช่
เออติดใจแต่ไม่ติดอะไรของมันนะแต่สุดท้ายก็ต้องหาตังค์ไปซื้อต่ออะไรเงี้ย
ใช่ นักรบสมัยก่อนเป็นอะไรโก ตายเพราะแปะเยอะใช่ปะ
ใช่แล้วหมดทรงด้วยนะ
ตาย ใช่ตายเพราะวิชาแปะ
รุ่นพี่เราหลายไข่หลายๆคนในโรงเรียนเนี่ยมาทรงเฟี้ยวเลยตอนแรกๆหลังๆไป
ครับ
ก็เหวอกินเลยเหมือนกันนะ
เฉพาะรุ่นเดียวกับผมพวกเดียวกับผมเนี่ยเป็น20
เป็น20ที่แบบเสียของเสีย คนไปเลยนะจากทรงมาดีๆตายไปเลย
ที่ตายเลยอะตาย เสียเลยอะเสียชีวิตเลยอะแบบเป็น20ตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งจนแบบโอ้โหเป็นแบบ
เออ แล้วก็มีตัวเอ129ก็เสียที่สนามหลวงไอ้เสียที่อนุสาวรีย์ในห้องน้ำ
น็อก
เนาะเป็นด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์นี่พวกด็อกเตอร์นี่
ด็อกเตอร์นี่ส่วนใหญ่ไม่รอด
ใช่น้อยคือมันโอ้ย ผมมีเพื่อนเรียนด็อกเตอร์ไปหลายคนแล้วแบบพูดไม่ออกเลยบางทีน้ำตาเล็ดเลยแค้นเลยอะ
ใช่
แค้นกับมึงคิดได้ไงกับความโลภของตัวเองอะไรแบบเนี้ย
จริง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 
เพราะว่าเลิกผ่าน
ผมว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าถึงขนาดไปเป็นด็อกเตอร์มันในนี่เกินไป
ใช่พอเลิกผ่านพ้นมันมาได้เรามานั่งบอกรุ่นน้องเรานั่งพูดอะไรแบบนี้มันเกลียดปากเราใช่ดีพี่พูดได้เฮียมึงเลิกมาแล้วผ่านแล้ว
อ่าครับผม
คือพูดมากมันก็เกลียดปากโกนึกออกไหม
ครับใช่ใช่นิดใช่
แบบเอาตามที่มึงบายใจเลย วันไหนที่มึงไม่ไหวค่อยมาปรึกษากูก็ได้ใช่ปะ
เออ เอาที่ตามใจเลยอะ
ผมมีรุ่นน้องไงก็เป็นเด็ก
อ่าอ่า
ช่างศิลป์ลาดกระบังนี่แหละเก่งด้วยอะไรแบบนี้คติของแล้วก็ไปเจอกันที่ลานสเก็ตบอร์ดที่สวีตอนนั้นผมก็กลับมาอยู่บ้านพักๆตอนสักประมาณ23
อ่า ฮะ
24
อ่า
ผมก็บอกเชื่อพี่ตัวนี้มันไม่จีรังไว้ของแบบนี้
ครับ
เลิกมันแล้วก็กลับไปเรียนใหม่ก็เลิกอะไรแบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็กลับไปเรียนช่างศิลป์ลาดกระบังจบทุกวันนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นพวกอนาโตมีกระดูกสเก็ต
อื ม เอ๊ะช่วงยุค90ตอนที่นิดกลับไปอยู่ใต้แล้วอาชีวะแถวใต้ก็ไม่มีทะเลาะกันเหมือนไม่เหมือนกรุงเทพนะ
ไม่เหมือนครับ
มีที่ที่เดียวในประเทศไทยเนี่ยคือใน
มันมีสุราษฎร์ก็มีโรงเรียนเยอะ
แล้วมันมีคดีมีชกต่อยตีกันไหม
นคร สุราษฎร์มีเทคโนบางกุ้งเทคนิค
แล้วเขาเล่นกันไหมครับ
อาชีวะรถ ตี
อ๋อก็เหมือนกรุงเทพกันเหรอ
เป็นแฟชั่นแต่ที่นั่นวงมันแคบมันเล่นเป็นตัวเลย
อ๋อ อ๋อไม่ได้เล่นเป็นเสื้อสถาบันเล่นแบบ
ชื่อ เล่นเป็นสถาบันด้วยแต่เจาะจงเป็นตัวเลย
แต่เจาะจงเป็นตัวมากกว่าทำฝากอืม
คือ ใช่ครับแล้วก็ที่นครก็จะมีโรงเรียนเยอะเป็น10โรงเรียนก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
สุราษฎร์กับนครแล้วก็ หาดใหญ่
อืม
ที่จะเป็นสถานที่ใหญ่ๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะฮะอ๋อ
แต่ถ้าเกิดทางอื่นจะไม่มีแต่พวกนั้นนะถ้าสุดวิชาเต็มที่โดนไล่ออกแล้วก็กรุงเทพมหานครอย่างเดียวเลย
ครับ กรุงเทพมหานครครับมานี่เต็มเต็ม
คือที่รับของเหลือนะ
ที่รับของเหลือ
ไม่ได้มาหาความรู้นะ
ไม่ได้มาหาความรู้คือที่รับของเหลือแบบเหลือมาจากนู่นแล้วไปไม่ได้แล้ว
แถวแถว ใช่ แถวบ้านเขาไม่ให้เรียนแล้วครับ
หนักกว่าเดิม
ครับเอาไปเกไกลๆบ้านเนี่ยไม่ต้องแบบมามีใครมาฟ้องไกลหูไกลตา
ฮะพอพ่อแม่รู้มาอยู่กรุงเทพนี่หนักกว่าเดิมถ้าเลือกผิดโรงเรียนไปนี่ถึงขนาด
ใช่ ใช่
กลับตัวกลับใจไม่ทัน
ใช่โชคดีของผมไปพอผม ตรงพ้นตรงนั้นผมไปเรียนที่เพาะช่างใช่ปะ
ฮะ
คือมันก็สองทางแยกเนาะคือเพื่อนผมก็ปั้มจะชวนไป train ผมก็ไป
อ๋อมีเพื่อนชวนไป train แต่ว่า
เพื่อนเรียนมาด้วยกันเนี่ยกั้ง
นิดสอบเพาะช่างแทน
ก็เอาใบสมัครมาฝั่งผมก็มีใบสมัครของผมที่เป็นสีชมพูผมบอกกูไม่พลาดแล้วปีนี้มึงไม่ต้องห่วงนี่กายโอ
อ่า
แล้วก็ไอรัฐ ฟัง
แล้วมาสอบพร้อมกันไหมครับเพาะช่างกับอุเทนช่วงนั้น
ใกล้เคียงกันเลยครับ
อ๋อแต่นิดไม่สอบอุเทนเลยกะเพาะช่างอย่างเดียวเลย
ผมไม่เอาผมกลัว
อ๋อกะเลิกแล้วคือไม่ยุ่งเรื่องนั้นละเราไม่บูดีกว่า
ผมกลัวใจตัวผมเอง
กลัวเอาไม่อยู่ครับแบบ
เอาไม่อยู่ติดคุกไม่ติดคุกก็เพราะที่ผมบอกว่าข้างหนึ่งเหยียบลงศพ
อืม
ข้างหนึ่งเหยียบตารางผมมีช่องว่างแค่ตรงกลาง
อืม
และผมจะต้องใช้ช่องว่างตรงนั้นกับ
อ่า
แบบนั้นผมว่า
ครับเรามาใช้ชีวิตวันข้างหน้ามันกว่านะ
ผมขอเลือกที่เพาะช่างดีฝ่าเพราะว่าได้เฟี้ยวได้แต่งตัวได้เมาได้ทุกอย่างแล้วไม่ต้องนั่งระแวงผมนั่งระแวงการขึ้น
เออเพราะช่างก็เฟี้ยวนะผมว่าเป็นศิลปะเป็นอาร์ตด้วย
ผมนั่งระแวงนั่งระแวงคนอื่นอาจจะสนุกนะการนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนเนี่ย
ฮะ
ทุกครั้งที่ขึ้นรถเมล์ผมต้องมีสติ
อืมอืมอืม
คือผมระแวงมา3 ปีแล้วอะ
ครับตอนอยู่ชื่อนี่ตลอดนะ
3-4 ปีแล้ว ใช่ 3-4 ปีแล้วคือ
เหมือนใช่ยอมรับเหมือนผมเลยครับ
ถึงจุดอิ่มตัวแล้ว
อื
ผมก็อยากไปใช้ชีวิตแบบในรั้วมหาลัยคือตรงนั้นกับฟาร์มมันนั่งดูว่าเฮ้ยมันมี
ม ยังแต่งตัวเท่อยู่แต่ว่าไม่ต้องไปหวาดเสียวตอนไปกลับ
ใช่ ใช่คือมันมาจากหลายๆที่ห้องผมเนี่ยนะ
ฮะ
อิน
ครับ
เหลิม สองคนอิน82กไอหนิงเหลิมไอโม่ไอออด
อ่า ฮะ
กวสไอโจ
อืม
เพียบสพนอะไรหูเทคนิคกรุงเทพ อย่าให้ผมพูดเลยศิลปงศิลปินศิลปะมีครับ
มาเพียบที่อยู่เพาะช่าง
ที่อยู่ช่างไม้
อื
ห้องเดียวกับผม
มนะฮะเด็กเพาะช่างเยอะไหมครับรุ่นหนึ่งจบมีหลาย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 ห้องไหม
อันนั้นมัน22แผนก4คณะ
อ๋อ22แผนก4คณะก็เยอะนะ
ใหญ่ๆน้องๆเทคนิคกรุงเทพ
โอ้แปลว่าโรงเรียนใหญ่
ครับแต่ที่แผนกผมเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยก็เช้า20บ่าย20
อ๋อแผนกช่างไม้
ใช่มีไม่เยอะแต่ก็
นะฮะ ไม้ที่เพาะช่างที่นิดเรียนเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับทำโต๊ะพวกเนี้ยเหรอ
แกนอุตสาห แกนศิลปกรรม ทำโต๊ะออกแบบเฟอร์นิเจอร์ถ้าเกิดเทคนิคกรุงเทพจะ
อ๋อเป็นแกน เข้าสลัก
ใช่ครับถ้าเป็นเทคนิคกรุงเทพจะเป็นแกนอุตสาหกรรม
อ๋อ
อันนี้เป็นแกนศิลปกรรม
อ๋อนี่เป็นแกนศิลปกรรม
ใช่ครับแล้วก็จะทำพวกเนี่ยครับเหมือนที่โกเนี่ยครับพวกเนี้ยครับ
อ๋อเป็นงานแกะไม้งานลายไทย ไอ้วาดลายไทยเนี่ยนิดได้จากเทคโนโลยีประชาชื่นหรือเพาะช่าง ลายกนกลายนู่นลายนี่
เอาจริงๆนะ
อ่า
ที่บ่อช่างเลย
อ๋อที่เพาะช่างใช่ไหมครับ
ที่ชื่นได้แต่เขียนแบบ
ที่ชื่นได้นะ
ได้แต่เขียนแบบกับการเอาชีวิตรอด
อ๋อให้เขียนได้กับการเอาชีวิตรอดไอ้ลายกนกลายอ่อนช้อยอะไรนี้คือเพาะช่างล้วนๆเลย
ก็ผมมาจากพันธมิตรกรุงเทพไม่มีอะไรเลยคนอื่นเขามาจากไทวีมาจากศิลปินมาจากศิลปาก็ออกมาเขามี
อ่าขอได้มาบ้างแล้วเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ผมไปตั้งแต่ปีหนึ่งจ๋าตั้งแต่เทอมแรกจ๋าเลยคือแบบ
อ่าฮะ
ตั้งแต่ภาพล่าง
อ่า
จัดสวนก่อปูน
อ่าฮะ
ฉาบเขียนแบบลงสียิงเปอร์
อ่า
คลศาสตร์โครงสร้างแมงสถาปัตยกรรมไทย
อ๋อจริงๆชื่อนี้ก็สอนครบเลยเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ละเอียดมากเราลงมาละเอียดอีกทีที่เพาะช่าง
ครับ ที่พ่อช่างก็ไม่ได้สอนอะไรมาก
อืม
สอนแค่หน่อยเดียวทำความเข้าใจแล้วก็ดูพื้นฐานว่าเรามีขนาดไหนแล้วก็ไล่เลย
อื
ทำงานแล้วมาส่ง
มเพาะช่างนี่คือเน้นปฏิบัติ กึงใสเข้าริมเข้าสลักอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับตะปูเราไม่รู้จัก
ตะปูไม่รู้จักใช้สลักอย่างเดียว
ตอน สลักริม
อ๋อเพราะว่าผมมีเพื่อนอยู่ก่อ54ไงมันเคยเล่าให้ฟังอยู่พวกสลักพวกอะไรพวกเนี้ย
มาโน่นอันนี้ทำ เหมื อนโกเรียนห้องเดียวกับผม
ฮะ
ผมได้การบ้านมาอย่างหนึ่งโกก็ได้การบ้านมาอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันแน่นอนมันไม่มีสิทธิ์ลอกกัน
อ่า อ๋อที่เพาะช่างสอนอย่างนี้อ๋อ
ก็คุณก็ไป present ที่คุณจะออกแบบทำโต๊ะทำอะไร present กับอาจารย์ใช่ปะ
ฮะ
คุณ present ผ่าน
ครับ
เก็บ project มาคุณมาทำงาน
อ่า
โกก็ไป present ของโกโกออกแบบเลยมันก็โก present ผ่านโกก็ออกมาทำงานแต่เราสามารถทำงานในห้องเดียวกันได้ช่วยกันได้
อ๋อแต่ว่าจะไม่เหมือนกัน
งานใครงานมัน
ไม่มีก๊อปปี้ไม่มีลอกกันเลย
ไม่มีนี่ไงนี่ไงที่พ่อช่างเน้นตรงนี้ไง
อ๋องานใครงานมัน
That original no copy man
อืมอื
<laughs> คือมันออกมาจากหัวแล้วก็ไปพูดให้อาจารย์ฟัง
มอืม ฮะ
ไม่ได้เพ้อฝันอย่างเดียว
อ๋อ
มึงพูดพร่ำพรรณนาได้อาจารย์
ครับ
มองนึกภาพออกอาจารย์ปล่อยให้เราทำ
แล้วก็ออกมาทำได้ต่ออืม
อาจารย์ปล่อยให้เราทำถ้าอาจารย์เห็นแล้วสมควรอาจารย์ปล่อยให้เราทำ
อืม อ๋อ
ยิ่งเรามีพูดอะไรเพ้อเจ้อบ้าๆเยอะๆอาจารย์จะเก็ตทันที
อ๋อโอเคแล้วให้ไปทำออกมาเป็นยังไง
ใช่ถ้าเกิดว่าพูดมากในหลักทฤษฎีหรือแบบเป็นแนวก๊อปปี้มากอาจารย์บอกไอ้สัตว์เอ้ยไปคิดมาใหม่ ชิงผมมั่วนะโกผมไม่ได้ตั้งใจที่จะนู่นนี่ผมก็ไปคุยอาจารย์ผมก็บอกในความเพ้อฝันในความเมาความบ้าอะไรแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะ
เออ ฮะ อ่าพอแบบจะเป็นอย่างนี้เราเผลอฝันความเมาของเราใส่เข้าไป
โอเค
มึงไปทำ
คุณสุทธิพงศ์คุณไปทำมา แต่ของเพื่อนผมนี่เป็นหลักการมากวันนี้นะ
ฮะ
ไปคิดมาใหม่
อาจารย์บอกให้ไปคิดมาใหม่
คนละเสียงกันเลยผมยังจำได้เลยของผมโอเคไปทำมา ไปนั้นไปคิดมาใหม่
เออ
เสียอาจารย์แม่งหนักแล้วเว้ย
เออ
อาจารย์เป็นแกเป็นแบบ อาจารย์ที่เพาะช่างนี่แบบ
ฮะ
ศิลปิน
ก็อยู่2 ปีนะในเพาะช่าง
2 ปีไม่จบ
แต่ไม่จบใช่ไหมครับโดนทายปีสุดท้ายเหมือนเดิม
ไม่นั่นไปเลยต้องเอาเกรด
คือออกเอง
ออกไปเลยอย่าอยู่เกม
อ๋อมีเรื่องอีกเหมือนกัน
เดี๋ยวรุ่นน้อง
อ๋อพอจะเล่าให้น้องๆฟังได้ไหมครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
ก็ เป็นเรื่องเมาเรื่องตีเรื่องอะไรในโรงเรียนเนี่ยแล้วก็มีตำรวจเข้ามาในโรงเรียนเรื่องปืนเรื่องอาวุธเรื่อง
อ๋อ
ยาเรื่องอะไรแบบนี้ คือพอหลังจากรุ่นผมออกไปแล้วก็มามีปุ้ยที่ชื่นมีรุ่นนี้แล้วก็มาถึงรุ่นนิยมยมถึงได้เสียกันไง
ฮะ อ๋อตอนนั้นเพาะช่างก็เริ่มเอากับอุเทนเหรอ
คือไอเด็กนั้นเป็นเด็กเพาะช่างมาเรียนแปะไว้ปีหนึ่งแล้วอีกปีก็กลับไปสอบอุเทนได้
ฮะ ฮะ
ซึ่งห้องผมเนี่ยก็มี ห้องผมเนี่ยมี
อ๋อแล้วส่วนใหญ่เพาะช่างเขาตีอย่างเรียนอะไรเหรอครับคือผมไม่ค่อยได้ยินว่าเพาะช่างไปเล่นกับใครนะเหมือนว่าเป็นระดับสูงขึ้นมา
เพาะช่างตีกันอะไรรู้ไหม
เออเนี่ยผมไม่รู้จริงไม่รู้จริงนิด
ตีกันนี่ไงพาณิชย์บพิตรพิมุกไง
อันนี้เกมเรื่องนั้นใช่ไหมเกมกับพ่ออ๋อเพราะว่าผมยังไม่คิดให้เพาะช่างไม่เคยเจอไปดูคอนเสิร์ตไปตีกับปทุมวันแล้วอะไรยังไม่เคยไปเจออ๋อไปตีกับ
ใช่คือตีคือเพาะช่างเนี่ยตี กับพาณิชย์ ไม่ตีกับพอพาณิชย์บพิตรพิมุกไม่ตี คือมันมีเคสแบบนี้เยอะที่เพาะช่างอะ
โอเค get มันอยู่ใกล้กันด้วยนะ
มาเรียนแปะนะโกมาเรียนแปะ
ฮะ
ที่เพาะช่างไว้ใช่ปะ
ครับ
แล้วอีกปีไปสอบ
ที่อื่น
อุเทน
อ๋อ
ในเรื่องผมเนี่ยไอ้เบิ้ล มาจบจากเทวี
อ่าฮะ
สอบ ออกแบบตกแต่งที่เพาะช่างไม่ได้
อ่า
ก็มาสอบรอบสองช่างไม้
ครับ
เรียนห้องเดียวกับผม
อ่า
ตอนแรกเรียนไม้เช้า
ก็เรียนเพื่อไปรอสอบอุเทนให้ได้
ใช่เรียนไม้เช้าก็ยังใส่รองเท้าขาวยังเลยนะโกนะยังแต่งตัวเรียบร้อยอะไรเนี้ย
อ่า อ่า
พบเจอกับพวกผมทุกวัน
ครับเริ่มไว้ผมยาว
อีกเทอมย้าย ลงบ่ายเลย
เพราะช่างมีสองรอบเช้าบ่าย
ใช่ใช่ย้ายลงบ่ายเลยอีกเทอมพอปีหนึ่งเทอมสองย้ายลงบ่ายเลย
อ่า
มีที่ว่างย้ายลงบ่ายเลยพอย้ายลงบ่ายก็รองเท้าเป็นสีแดงผมเริ่มยาวเลยแบบเนี้ย
อ๋อถ้าอยู่ภาคบ่ายเฟียวได้เพราะช่างเต็มที่ได้เหมือนเดิม
ครับ ผมก็คุยกับเขาว่าเบิ้ลเอาแค่นี้เบิ้ลเก่งนะเว้ยเบิ้ลเขียนแบบนั้นแบบเนี้ย บอกว่า เบิ้ลอยู่กับพวกเราไม่ได้หรอกโอ้ยคนบอกอยู่ไม่ได้เบิ้ลเชื่อแต่มันแบบมันไม่ใช่พวกเราเอาแค่จบ
อ่า
เข้าใจปะแต่มึงเก่งเกินแบบเนี้ย
ฮะ อ๋อ
เอานี้ลองไปสอบที่อื่นดูก่อนอะไรแบบนี้เรา
อ่าเพราะช่างไม่มีปริญญาตรี
ครับเรา
อ่า
พวกเราก็ค้างปีกันมาทั้งนั้นเบิ้ลไม่เคยค้างปีที่ไหนเลยแค่ค้างอีกสักปีนึงมันไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ อ่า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 
ผมก็พูดกันแบบนั้นไอ้เฮียใครไปรู้ว่าโกมันไปสอบอุเทน
อ๋อแล้วไปสอบอุเทนติดขึ้นมาอีก
แต่แต่งทีนี้ใส่หมวกมาเต็มยศเต็มหลาเลยมาถึงโขนนิดโน่นนี่กินผมแกล้งชิบหายไปพวกเลยยอ
อ่า อ่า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 
มีอนาคต
อ
ผมบอกมีอนาคตืคือผมเห็นแล้วงานมือเขาไม่ไป
ม อ๋อ
งานมือคือทำมือเขาไม่ไปเขาเขียนแบบไปอย่างเดียวโก
อ๋อเขาเขียนแบบสวยอะไรสวย
เขาทำอะไรสวยสมองเขาเก็ตแต่ว่าถ้าเกิดทำมืออะไรแบบนี้เขาใจไม่เย็น
อ่าฮะ อ๋อ ใช่เพราะถ้างานไม้ทำมือมันใสกึ่งอะไรเงี้ยนะ
ใช่พอเขาใจไม่เย็นปุ๊บทำมาเหมือนจะเสร็จอยู่แล้วภาพหักปุ๊บเริ่มใหม่เลยผมเห็นหลายทีแล้วผมก็เลยว่ากูไม่อยู่กลุ่มเดียวกับมึง
หัก อ่า
คือผมรู้คือผมไม่อยู่กลุ่มเดียวกับมัน
อ่าเขาเก่งเขียนแบบมากกว่า
ใช่คือเวลาเขียนอะไรแบบนี้เราจะให้เขาเขียนยิงปงยิงเปอร์คือเด็กไทยวิเขาจะเก่งครับ
อ่าฮะ อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ที่พอช่างก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็นั่นแหละครับก็อาจารย์ก็มาช่วยผมก็ไป ที่ศิลปะพระนครตอนรุ่นนั้นก็ย้ายไปอยู่ฝั่งบึงกลุ่มแล้ว
อ่าฮะ อ๋อจากเพาะช่างก็ย้ายมาศิลปะพระนครมาปวสที่ศิลปะ
โอนมาเลย โอนมาเลย2/2เลย
อ๋อโอนมาเข้าปีสองที่นี่เลย
2/2เลยก็
อ๋อเพราะเกรดของเพาะช่างนี่เข้ามาไม่ต้องลงปีหนึ่งอยู่แล้วอืม
เอาเดียว แกช่วยแกก็คือแกเป็นอาจารย์ที่พอช่าง
อ่า
คณะ เวลาอยู่ฝ่ายภาพพิมพ์ก็คือเป็นผอ.ของศิลปะพระนคร
ฮะ อ๋อ
แต่ก็เป็นอาจารย์ประจำที่พอช่าง
แต่ตอนนั้นเข้ามาเป็นศิลปะพระนครสุขาสาม
ครับ ก็ผมไปที
อืมใกล้ๆบ้านเลยใกล้ๆคลองจันทน์เลย
่รางน้ำแล้วเหมือนกันอยู่เทอมหนึ่งตอนที่ผมโดนออกจาก
อ๋อได้เรียนรางน้ำเทอมหนึ่งก่อนย้ายมา
ตอนผมออกจากชื่นผมไปนั่งเรียนเล่นที่รางน้ำไปเรียนศิลปกรรมเลยนะเรียนสกเลยนะ
อ่า
คือทุกคนเขาจะสงสัยว่าทำไมไม่โอนเกรดหรือไม่บอกไม่ได้เรียนอาวุธ
อ๋อไปเรียนเพื่อรู้หลักวิชา
ใช่ขอเทอมเดียว
อ๋อไม่โอนเกรดไปอืมอืม
ศิลปกรรมปั้นวาดอะไรเนี้ยผมด้อยกว่าเขาเห็นไหมที่ผมพูดมาผมด้อยกว่าเขาแล้วไอ้เกตเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมไปเอาจากที่นั่นมาไงถึงผมไปสู้กับเขาได้ผมต้องไปเอาเป็นบางอย่างมา
อ๋อพูดถึงนิดนี่ก็ผ่านมาหลายสถาบันเลยกันนะ
ใช่แล้วผมก็พอปวสผมก็ได้กลับไปที่ตรงนั้นอีกที
นะฮะ
ประมาณปี3940แล้ว
3940ถึงเป็นปวสปีสองที่นู่น
40 40 41แล้วใช่40หรือ41นี่แหละ
ฮะคือไปเรียนเพื่อจบอาวุธปวสเลย
ใช่
อื
ยอมเสียตังค์ด้วย
มเสียตังค์ด้วยโอนเกรดด้วยแล้วก็
ย อมหมด
ยอมหมดทุกอย่าง
ยอมหมดเพราะว่าไม่เอาแล้ว
คืออยากจบแล้วอะอยากจบอืม
ไม่เอาแล้วคือวุ่นวายมากนักแล้วคือเอื่อม
อืมอืมอืม
ขนาดอยู่แค่แฟดนะไปปุ๊บปุ๊บตรงนั้นนะผมยังเจอ
เออมันใกล้ ก็ยังมีเรื่องเลยเหรอยังเจอ อื
จนผมแบบผมไว้ผมยาวแล้วผมก็ใส่เสื้อแขนยาวเลย
ม อ่า
จะไม่ต้องยุ่งกับผมเลยให้รู้
ปวสตอนนั้นก็ยังเจอเลยขนาดใกล้ๆนะ
ใช่เพราะผม
อ่ะแล้วตอนนั้นนี่เจอกับโรงเรียนอะไรครับถ้าช่วงนั้นอยู่ปวส ปวส
ยะคำ
เรียนบ่ายด้วยนี่
ยะคำ
อ๋อเจอยะค่ำเลย
ยะคำบูคำ
เจอกับบูค่ำอืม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 
แค่นั้นแหละ ที่อื่นเขาไม่เล่น
อ่าฮะ
จะเรียนศิลปะแม่งเล่นกันอยู่แค่นั้นแหละ
เออสามโรงเรียนเนี่ยนะ
แล้วก็อุดคำ
เอออุดค่ำก็แสบใช่ใช่
ซึ่งอุดคำกับผมเขาไม่เล่นอยู่แล้วเขารู้จากกันเด็กใต้ด้วยกันอะไรแบบนี้
อ่า
หนักๆก็คือกะยะ
กะยะอืม
กับบูคำ
กับบูค่ำเพราะบูค่ำล่องกลับมาพอดีตรงนั้น
คือบูนี่หลบไม่ได้เลยแม่งจำภาพตั้งแต่ชื่นยันถึงจำภาพตอนนั้นเลยผมก็เลยไว้ผมยาว
นะฮะ จำภาพได้ตลอดเลย
ผมก็เลยไว้ผมยาว
และส่วนใหญ่มันจะจำหน้ากันได้คุ้นๆอยู่อะไรเงี้ยนะ
ใช่ ไว้ผมยาวมัดผมนะ
อ่าอ่า
ใส่เสื้อแขนยาวนึกออกไหมเสื้อโปโล
นะฮะพับแขน
เบงเยไม่พับด้วยติดเลยยังให้ดี
อ๋อติดกระดุมตรงนี้ไปเลย
ให้ดีเลยนะ
อ่า
กระโปรงกระเป๋าแจนเขียนบงเขียนแบบเก็บให้หมดไม่เห็น แม่งยังจำได้เลย
ยังจำได้เฮ้ยชื่นเก่าว่าเอาอะไรเงี้ยเหรอ
ผมก็บอกว่าผมจบแล้วผมโตแล้วผมทำงานแล้วยุ่งกับผมเลย
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
แต่ในใจก็ไม่ใช่หรอกเพราะสมัยนั้นนะคือถึงยังไงผมก็ยังมีเก็บไว้เข้าใจว่าไม่ปืนปากกาก็สิ่งของบ้า
อ่าต้องมีพกอะนะ
แต่ผมไม่ยิงใครหรอกแต่คือผมรู้ว่าผมเคยมีโจทย์เก่าหรืออะไรแบบนี้
อ่าใช่ส่วนใหญ่เราจะประมาณนั้นใช่ไหมครับนิดว่าเคยมีโจทย์ก็ต้องเก็บไว้ก่อนอะ
คือผมก็ไม่อยากตายตอนจบเนาะ
เออจริงจริงครับเพื่อน
จบแล้วมาเรียนโรงเรียนอื่นแล้วก็โดนแทงตายอะไรแบบนี้ไม่เอา
เออมันมีนะหลายหลายหลายคนนะเป็นเมื่อก่อนที่แบบเป็นดาวดังโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้พอย้ายไปไม่มีเพื่อนแล้วไง
คือ เขาขออะไรผมก็ให้นะเขาขออะไรผมให้เขานะโกว่าผมจบไปแล้วให้
ไม่มีพวกแล้วไง อ่าคืออยากจบนะ
แต่คือขอไว้สองอย่างปืนปากกาคิงคับบ้าได้ไหม
อ๋อนั่นห้ามขอเลยอืม
คือแบบ คือเผื่อกูยังมีโจทย์เก่าคือตอนผมเรียนเพาะช่างผมมีเพื่อนมีอะไรที่ว่าเรียนด้วยกันนะจบจากชื่ออะไรแบบนี้ก็ยังโดน
นะฮะ
ทางสนามหลวงฟันเละเทะหมด
อ๋อเขาจำได้
จำได้
ส่วนใหญ่จำได้เพราะเมื่อก่อนพวกเราออกคอนเสิร์ตเจ็ดสีนู่นนี่นะมันเจอกันบ่อย
ใช่ผมก็เลยว่ากูมีไว้ดีกว่าไว้กูไม่อยากเละเทะถามว่าเจอไม่เจอมันก็เจอนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีหลีกเลี่ยงของเราเพราะเราก็อยากเรียนแล้วเราโตแล้วตอนที่ผมไปอยู่ศิลปะพระนครนั้น
อืม ฮะ
คือมันเป็นช่วงเวลาแป๊บๆมันเป็นช่วงเวลาตอนมืดเรียนรอบค่ำ
เทอมเดียวด้วยใช่เทอมสุดท้าย
ใช่ 5 โมง5 โมงยันถึงประมาณทุ่มฝ่า 2 ทุ่ม
แต่ใจนิดคือไม่เอาแล้วอ่ะไม่บูแล้วไม่ไปดูคอนเสิร์ตไม่อะไรแล้วคอนเสิร์ตที่เดอะมอลล์ก็ไม่ดูแล้วมั้งตอนช่วงนั้นคืออยากจบอย่างเดียวแล้วมั้ง
ก็โกนึกดูเด็กสพนด้วยกันนะเด็กศิลปะพระนครหาเรื่องผมยังยอม
ฮะ อ๋อเด็กในโรงเรียนศิลปะแบบอยากจะเอ้ยชื่นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อยากจะลองของอะไรเงี้ยเหรอฮะ
หาเรื่องผมยังยอมเลย
อ่าว่าพี่นิดมาจาก เพาะช่างยังไงอะไรยังไง
ไม่มันเป็นรุ่นมันเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละมันเก๋ามันคงจะเป็นลูกหม้ออะไรเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ผม เฉย
อื
ผมไม่นั่นอะไรแบบเนี้ย
มอ่า
เดี๋ยวมึงรู้เอง
<laughs>
อะไรแบบเนี้ย
แน่นอน
ใช่เพราะว่ามึงผ่านทางแฟดเดี๋ยวมึงรู้เองเลยแบบเนี้ยวันหนึ่งไม่รู้เขาไปกินข้าวอะไรตามแฟดถึงเขาบอกว่าเรื่องที่ผ่านมาก็อะไรแบบเนี้ย
เจอของจริง อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาที่เขาสบประมาทมา 2-3 เดือนเนี้ยเขาขอโทษอะไรแบบเนี้ย
อ๋อมาขอโทษนิดเลยฮะ
ใช่ใช่ผมบอกว่ากูจะยิงมึงตายตั้งแต่วันนั้นก็ได้ปืนอยู่ในกระเป๋ากู
เออเออเออ
แต่กูที่สุดท้ายแล้วกูไม่มีที่เรียนแล้ว
อ่าคืออยากเราอยากจบ
กูที่สุดท้ายแล้วกูสัญญากับแม่กูแล้วเข้าใจว่าคือเทอมนี้ถ้าไม่จบก็เลิกเลยไปไถนาเลยควายอะไรประมาณนั้น
อ่า อ๋อ เออแม่บอกอย่างนั้นเลยนะครับ
ฉะนั้น อย่ายุ่งกับกูฉะนั้นอย่ายุ่งกับกูมึงคือไม่ได้อยู่ในสายตากูเลยเข้าใจปะ
อ่าอ่าอ่า
ในสายตากูคือเป็นรูปหน้าแม่กู
อ่า
ถ้าเป็นเทอมก่อนหรือเป็นสมัยก่อน
คือไม่ไหวแล้วอะนะ
กูเดินเข้าไปกดปักปักก็กูเดินออกจากโรงเรียนเลยไม่เรียนก็ได้วะ
เออครับครับเข้าใจความรู้สึกเลยเนี่ยนิดเออ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย แต่มันเด็กเกินถ้ามันคิดแบบนั้นมันพอมันรู้มันก็
อื ม ครับ
นั่นแหละเราก็พ้นอย่างนั้นไปพอพ้นอย่างนั้นไปผมก็ เริ่ม เริ่มมาที่ตะวันนาเริ่มจะขายของทำนู่นทำนี่เริ่มสัก ผมว่าไม่ไหวแล้วหลังจากที่ผมจบผมก็
หลังจากเรียนจบใช่ไหมครับก็มาเริ่มขายของตะวันนาที่มาอยู่ข้างๆเดอะมอลล์
ใช่ ทำนู่น ใช่ทำนู่นทำนี่คือผมว่าไม่ไหวแล้วใช้ชีวิตกับการเมากินยาแก้ไอเมา อะไรมาแล้วเพื่อนฝูงก็เริ่มล้มหายตายจาก
อ่า ครับ
ผมก็เลยนั่งรถเมล์นะ
อ่า
กลับบ้านไปชามไปบอกแม่ว่าขอบวชไปบอกแม่ว่าไม่ไหวแล้ว
อ๋อ อ่าไปขอบวช
ขอบวช แกก็งงเฮ้ยอะไรวะบอกขอบวช
แล้วนี่ได้บวชไหมครับได้บวช
ได้บวชไป
อ่า
พรรษาขวา
อ่าคือหลังจากจบศิลปะพระนคร
ใช่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับไปบวช
ใช่แล้วก็ผมก็บวช ผมก็ศึกมา
ฮะ
ผมก็เริ่มคิดแล้วเอาแต่ก็ยังกลับมากรุงเทพยังขายของแล้วนะผมว่า
ก็กลับมาขายของที่ข้างๆเดอะมอลล์นะ
ใช่ผมก็ยังกลับมาขายผ้ายังอยู่ในวงการนะผมว่า
ขายเสื้อผ้าเหรอครับเสื้อภาคใต้ใช่ไหม
เสื้อผ้าด้วย ใช่เสื้อทัวร์เสื้อฮาวายอะไรแบบนี้เสื้อวง
เสื้อเชิ้ตเสื้อกางเกงยีน อ๋อ
แล้วก็รองเท้ามั่งอะไรมั่งเกงขวดมั่ง
อ่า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 ก็เป็นชุดที่เราที่นิดชอบแต่งตัวสไตล์นั้นอยู่แล้ว
ใช่ ผมก็เลยว่าไม่เอาแล้วเว้ยเฮียแม่งก็มันเข้าวัฏจักรเดิมเลยแบบเนี้ย
อ่า
ทีนี้การดิ้นรนคนนี้คือคนสำคัญ
ใครเอ่ยเพื่อน
ผมก็ไปพัทยาไปหาเพื่อน
อืม
ไปเพื่อนผมที่บอกว่าอยู่ไซบอกที่สัก
อ่าฮะ
ก็ไป turn
ไปลองสักกับเขาไปเรียนสักกับเขาไปช่วยเขาในร้านสัก
ใช้เพื่อ turn pro
อ๋อจากไปวาดแบบให้เขาก่อนแปะ
ขออนุญาตพักเบรกสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับพวกเราทั้งสองคนใน EP ต่อมานะครับ เรื่องราวของนิดใต้อดีตศิษย์เก่าเทคโนโลยีประชาชื่นประธานสาย26ยังมีอีกมากมายนะครับ ยังอยู่กับผมและก็นิดใต้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อมาเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ